แหพีอีครับสิบห้าเซนนะครับสิบแปดเสาสิบห้าแขนะครับ ตกแขขาดหักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธี ทิ้งแขวางบ่านะครับ ทิ้งแขวางบ่าครับแหพีอีสิบห้าเซนนะครับผืนนี้สิบห้าเซนสิบแปดเสานะครับผมสานจบที่สิบห้าแขคานหักนะครับ อันนี้คือแขที่สุดท้ายนะครับแขสิบห้านะครับ หลังจากใส่แขที่สิบห้าเสร็จผมจะสานมา หนึ่งตานะครับสองตา สามตานะครับ ผมวางบ่าตาที่สามนะครับนะครับทิ้งแขสามตานะครับวางบ่านะครับนี่ครับหนึ่งสองสามนะครับ วางตาที่สามนะครับ แหสิบห้าเซนผมทิ้งแขสามตาวางบ่านะครับ มาดูระยะบ่านะครับหลังจากเราทิ้งแขสามตาวางบ่านะครับระยะห่างของบ่านะครับนี่บ่าแรกนะครับนับไปหนึ่งตาสองตาสามตาสี่ตาครับนี่ผมวางตาที่สี่นะครับนับสี่วางนะครับดูครับนี่ครับนี่ฮะ บ่า ระยะห่างสี่บาสี่ตานะครับ วางบ่าสี่ตานะครับแหสิบห้าเซนนะครับ ทิ้งสามวางสี่ครับผม แหพื้นนี้ขึ้นสิบแปดเสานะครับสานสิบห้าแขนะครับ ระยะบ่าเพานี่จะสี่ตาทุกอันลงตัวหมดเลยนะครับ ระยะบ่าจากทิ้งลงมาสามตานี่ครับเสามีสิบแปดอันนะครับสิบแปดเสาเนาะ บ่าทุกบ่านี่จะตรงเสาทุกอันเลยนะครับ จะลงตัวหมดนะครับผืนนี้นะครับ แหผืนนี้ลงตัวนะครับทิ้งสามวางสี่ บ่าตรงตาแขทุกอันนะครับ